พี่น้องเอ้ย ลองมาซิมดูส่งกินบักหน้าหวานเด้อ ต้นต่างต้นมันคือส่งต่างกันพี่น้อง อันนี้นะครับเบิ่งขบวนแห่นะครับขวัญนำคุณครู นิพพรศิลโชตินะครับโดยท่านผู้การสุนทรกุณวงศ์พร้อมด้วยคณะคุณครูยังเป็นพ่อคุณเพชรคณะกรรมการกีฬานะครับได้มาส่งครูนิพพรศิลโชติพร้อมด้วยทีมงานนะครับที่ต้อนรับโดยท่านกำนันโสภาสินศรีกำนันตำบลโพชัย ช่วยขบวนเลยครับ เข้าแม่นรักษา
ค่ะ
ทั้งสิบวกสีแรกต่างแหลกบอสมบวกประเพณีดีๆยาสุให้ลืม
ร้อนมาก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณครูคะ บ่ได้พอกันด้นเนาะ ขอบคุณนะคะ สวยมากเหมือนกันค่ะ ย่องกันลบไปลบมา
ไอ้โคแม่โคแม่ก่อนน้ำเด้อ
คุณครูสวัสดีค่ะ
เอาผ่อนมาถือจังหวะ
ท่านรอง ท่านรองธงชัย
แล้วก็ความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวหนองใหญ่ เพราะคุณแม่ครูนิพาพรศิลาโชตินะครับท่านเป็นคนของมวลชนนะครับ เอ่อเป็นคนพ่อนนเพชร <laughs> อ่าแล้ว อ่าครูวราวันครูวีระพงศ์นะครับอ่าเรียกว่าเป็นผู้อาวุโสแล้วก็น้องๆเออแล้วคุณโอ้ยคุณครูสุกัญญาฟอดหน้าครับมาดิ เรื่องยอดกูเลยอ่าเอาเอา ลวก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 เอ้าเอ้าเอ้า โอ้ยพี่น้องมันพ่อยังแม่มันไม่ใช่แค่มึงกับมันใหญ่เพิ่นลูก
นี่แหละเนาะเพื่อนว่า ไอ้ว่าอีสานแหละที่จูงแขนไปเบิงเปิดว่า เออไอ้ว่าอีสานเสาสิจูงแขนไปเบิงเออบ้านเมืองวัดว่าอารามเจริญงอกงามจบปอมันสิแหล่งบอนจังใดเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า เอียนเปิดน้ำหนีบวกว่างตม หนีไปนอนห้องหั่งอยู่เทิงป่ายใหม่ อัศจรรย์ใจโอ โอท่องสั่งมาแปะ มกประแดกตั้งโจโก สังมาจำตั้งแต่ตองแท่นอ
ขยาจากคุณครูตงกับโอ้ยสุดยอดเลยนี่ ครับเออท่านนี้กับพี่น้องบอลต้นไง เออตอนนี้อันนี้ไอ้ท่านวิทยาคุณรอดกับเมืองงามไปกัน นี่นะ
อ่าขอสถานที่ตรงนี้ให้นางรำเราหน่อยนะครับสถาน